Gel Foam Dispenser อุปกรณ์ที่ทุกคนจะต้องแวะทักทาย รับบทพนักงานต้อนรับสุดสะอาด เครื่องปล่อยเจลอัตโนมัติกำจัดเชื้อโรคค่ะ เรียกว่าทุกคนเนี่ยมั่นใจไม่ว่าจะเป็นทั้งทางเข้าหรือว่าทางออกบนเคาน์เตอร์ โต๊ะทำงานของคุณมาในรูปแบบ refill ใช้งานได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ วิธีการเติมเจลแอลกอฮอล์ เปิดกล่องมาค่ะจะมีตัวเครื่องปล่อยเจล และเจลแอลกอฮอล์แบบ refill มาให้ อันดับแรกค่ะทำการหมุนฝา และหยิบถุงเจลแอลกอฮอล์ จากนั้นเติมลงไป สามารถเติมได้ max สุดถึง 300 ml นะคะ เสร็จแล้วปิดฝาให้สนิท และจากนั้นก็ปิดฝาตัวเครื่องค่ะ วิธีการใช้งานกดค้างที่ปุ่มเปิดปิดค้างไว้ 2 วินาทีหรือจนกว่าไฟสีฟ้าจะขึ้นค่ะ จากนั้นใช้มือรองใต้เครื่อง แล้วก็ทำความสะอาดได้บ่อยตามที่เราต้องการค่ะ กรณีที่เราอยากจะปิดเครื่องก็กดค้างไว้ที่ปุ่มเปิดปิด 2 วินาทีเช่นเดียวกันค่ะ วิธีการชาร์จไฟในกล่องจะมีสาย USB เป็นแบบหัว Type C มาให้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเห็นบริเวณหัวเนี่ยเขียนคำว่า USB อยู่ เปิดจุกออกมาค่ะ และเสียบหัว Type C เข้าไปในเครื่อง และก็สามารถเสียบกับทาง power bank หรือ อะแดปเตอร์ได้เลยนะคะ เมื่อเสียบชาร์จแล้วไฟสถานะสีแดงก็จะขึ้นแบบนี้ ก็เป็นอันเรียบร้อยค่ะ ข้อควรระวัง 1. ห้ามส่องบริเวณเซ็นเซอร์เพราะเจลอาจจะกระเด็นเข้าตาได้ค่ะ 2. เก็บไว้ห่างจากเด็กและสัตว์เลี้ยงค่ะ 3. เก็บไว้ห่างจากเปลวไฟ และ 4. ปิดเครื่องทุกครั้งก่อนการเคลื่อนย้ายค่ะ การรับประกันสินค้า เรารับประกันสินค้าให้นาน 1 ปี หากมีปัญหาสงสัยเกี่ยวกับสินค้า สามารถติดต่อที่ ogga-idea ตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ